สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพฤหัสบดี คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
รัฐบาลแรงงานของออสเตรเลียกล่าวว่าการผ่อนปรนค่าครองชีพหลายพันล้านที่เปิดเผยในงบประมาณของรัฐบาลกลางสำหรับครอบครัวและธุรกิจจะไม่ทำให้แรงกดดันด้านเงินเฟ้อเลวร้ายลง และกดดันธนาคารกลางให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้น คาซุโอะ อุเอดะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นคนใหม่กล่าวว่าเขาจะยึดมั่นในนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษ ซึ่งผลักดันโดยบรรพบุรุษของเขาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเขาส่งสัญญาณว่าธนาคารกลางจะดำเนินการทบทวนอย่างเข้าใจของนโยบายที่มีมาอย่างยาวนานดังกล่าว เงินหยวนของจีนอ่อนค่าลง 0.1% เข้าใกล้ระดับ 7 เมื่อเทียบกับดอลลาร์ เนื่องจากข้อมูลการนำเข้าที่อ่อนกว่าที่คาดการไว้จากประเทศดังกล่าว ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความยั่งยืนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิด หุ้นออสซี่ดอลลาร์2รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดมีการเพิ่มค่า 0.1% ตามโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาเราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป หุ้นหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO กำลังส่งสัญญาณขาย ออยร่วง 0.5% เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตาม indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำ เราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป หุ้นดอลลาร์เยน2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของ indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวม ตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12:30 น.ดัชนีราคาผู้ผลิตของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 12:30 น.ดัชนีราคาผู้บริโภคของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 1:30 น.ดัชนีราคาผู้ผลิตของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 1:30 น.การปรับขึ้นในกรอบจำกัดประจำวันของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 5 นาฬิกา การปรับขึ้นในกรอบจำกัดแนวโน้มของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 5 นาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพฤหัสบดี ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน